สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภาเสนอ เครื่องบินและสนามบินที่มหาสารคาม ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหก เชิญย้อนอดีตรับชมไปด้วยกันครับจังหวัดมหาสารคาม ตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย อยู่ส่วนกลางของภาค และเป็นสะดืออีสานของภาคตะวันออกเฉียงเหนือปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ มีการก่อสร้างสนามบินประจำจังหวัดในมณฑลร้อยเอ็ด ที่บริเวณหนองข่า จังหวัดมหาสารคาม โดยขอความร่วมมือประชาชน และผู้ต้องขังในเรือนจำ จังหวัดมหาสารคาม มาช่วยกันตัดไม้ ปรับพื้นที่ และก่อสร้างสนามบินจนแล้วเสร็จวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เปิดการใช้งานสนามบินมหาสารคาม ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เปิดทดลองสายการบินเดินอากาศไปรษณีย์สายที่ หนึ่ง เส้นทาง จังหวัดนครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด และอุบลราชธานีโดยเริ่มใช้งานจริงเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เปิดสายการบินเดินอากาศไปรษณีย์สายที่ สอง เส้นทาง จังหวัดนครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อุดรธานี และหนองคายปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด สร้างสนามบินมหาสารคามแห่งที่ สอง เป็นสนามบินสำรองของทางราชการ ปัจจุบันคือพื้นที่บ้านยาง อำเภอยางศรีสวนราช จังหวัดมหาสารคาม ปรากฏว่าไม่มีเครื่องบินมาใช้บริการ จึงได้ยกเลิกเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เลิกสายการบินเดินอากาศไปรษณีย์สายที่ หนึ่ง เนื่องจากมีรถไฟสายจากจังหวัดนครราชสีมาไปจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งส่งผลให้การคมนาคมสะดวก สามารถส่งเอกสารไปรษณีย์ได้ทุกวัน นอกจากจะสะดวกแล้ว ยังประหยัดกว่าสายการบินอีกด้วย วันที่หนึ่งเมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เลิกการใช้งานสนามบินมหาสารคาม ทุกสายการบิน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง สนามบินเก่ามหาสารคาม ถูกสร้างเป็นสนามม้า ต่อมาปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ ได้ย้ายสนามม้าไปอยู่ที่บริเวณริมถนนสายมหาสารคาม ไปอำเภอวาปีปทุม และได้เลิกกิจการสนามม้าแห่งนี้เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด กองทัพอากาศได้โอนพื้นที่ราชพัสดุคือสนามบินเก่ามหาสารคามจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่ให้วิทยาลัยวิชาการศึกษาหรือมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาสารคามหรือมหาวิทยาลัยมหาสารคามในปัจจุบัน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มหาวิทยาลัยมหาสารคามได้ใช้พื้นที่สนามบินเก่ามหาสารคามเป็นพื้นที่ก่อสร้างศูนย์บริการทางการแพทย์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลสุทธาเวช ไปดูภาพเก่าสนามบินมหาสารคามในอดีตกันครับ ภาพที่หนึ่งวันเปิดสนามบินมหาสารคามเมื่อวันที่เจ็ดเมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า มีการนำเครื่องบินจากสนามบินจังหวัดนครราชสีมาจำนวนห้าลำมาแสดงและเปิดให้ประชาชนเข้ามาดูโดยมีการเก็บค่าผ่านประตูซึ่งมีผู้สนใจเข้ามาชมเป็นจำนวนมาก ภาพที่สองระหว่างวันที่ แปดถึงเก้า เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เครื่องบินเบรเก้ชนิดปีกสองชั้นถูกนำมาแสดงที่สนามบินมหาสารคามและจากการที่ประชาชนมณฑลร้อยเอ็ดซึ่งประกอบไปด้วยร้อยเอ็ดมหาสารคามกาฬสินธุ์ได้ช่วยกันบริจาคเงินบำรุงทางอากาศเพื่อเป็นการแสดงถึงคุณงามความดีกระทรวงกลาโหมจึงได้จารึกอักษรไว้ที่เครื่องบินเบรเก้ว่ามณฑลร้อยเอ็ด หนึ่งขีดเก้า ซึ่งมีทั้งหมดเก้าเครื่องสำหรับบินใช้ในกิจการไปรษณีย์และอื่นๆ ภาพที่สามช่างตัดผมลมโชยกำลังให้บริการตัดผมชายบริเวณใต้ปีกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาที่มาจอดและทิ้งไว้ที่สนามบินมหาสารคามเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ภาพเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก สาเหตุเนื่องจากช่วงสงครามเวียดนามหรือสงครามอินโดจีนระหว่างปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก ซึ่งในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า กองทัพสหรัฐอเมริกาได้นำเครื่องบินมาจอดฉุกเฉินและจอดทิ้งไว้ที่สนามบินมหาสารคามซึ่งทราบภายหลังว่าเครื่องขัดข้องจอดแล้วยังติดลมตมโคลนทำให้ใช้การไม่ได้และซ่อมแซมไม่คุ้มค่า ภาพที่สี่ภาพมุมสูงจากเครื่องบินชาวอเมริกันที่จอดทิ้งไว้มองเห็นสนามม้าและคนกำลังขี่ม้าภาพเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก หลังจากที่สนามบินมหาสารคามถูกเลิกใช้งานเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ต่อมาปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง สนามบินแห่งนี้ได้ถูกสร้างเป็นสนามม้าโดยมีนายเกตวงกาไสนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามในขณะนั้นเป็นเจ้าของสนามม้าแห่งแรกนี้ต่อมาปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ ได้ย้ายสนามม้าไปอยู่ที่บริเวณริมถนนมหาสารคามไปอำเภอวาปีปทุมซึ่งเป็นสนามม้าแห่งที่สองและได้เลิกกิจการเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ภาพที่ห้าบรรยากาศการฝึกขี่ม้าที่สนามม้ามหาสารคามแห่งแรกซึ่งเป็นพื้นที่เดียวกันกับสนามบินเก่ามหาสารคามที่สร้างขึ้นมาแทนสนามบินเก่าที่ถูกเลิกใช้งานสนามม้าแห่งนี้เปิดใช้งานระหว่างปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง ถึง ห้าร้อยสิบสี่ ก่อนที่พื้นที่แห่งนี้จะถูกยกให้วิทยาลัยวิชาการศึกษาหรือมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาสารคามหรือมหาวิทยาลัยมหาสารคามต่อมาได้ถูกสร้างเป็นศูนย์บริการทางการแพทย์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลสุทธาเวชในปัจจุบัน ขอบคุณที่ติดตามและรับชมโปรดติดตามตอนต่อไปสวัสดีครับ